จะเล่าอะไรให้ฟังคือบิ๋มอยากกินจิ้มจุ่มเนื้อมาก แล้วทีเนี้ยแถวบ้านอ่ะมันไม่มีขายใช่ไหมถ้าเกิดจะซื้อก็คือต้องเข้าไปในเมืองเท่านั้น แล้วจากบ้านไปในเมืองอ่ะคือ30โลไปกลับก็คือ60โล ถามว่าไปไหมไปสิอยากกินเนื้อสดๆใหม่ๆใช่ไหมล่ะต้องไปซื้อ แล้วไปซื้อธรรมดาไม่พอนะคะ จะต้องไปประมาณตี 2ตี 3มันจะมีแต่แบบตลาดกลางคืนเท่านั้นอ่ะเราก็ไปก็อยากกินอ่ะเนาะ ความอยากกินอ่ะก็ไปได้เนื้อที่ตลาดมาโลนึงดีใจมากฉันจะได้กินเนื้อสดๆแบบจิ้มจุ่มอร่อยๆแล้ว สรุปก็คือซื้อมา3วันยังไม่มีเวลาทำเลย <laughs> สภาพก็คือได้กินเนื้อเขียวเหมือนเดิมนะคะ <laughs> วาสนาคือไม่ได้กินของสด ได้กินแต่ของเขียวๆอ่ะ <laughs> เออนั่นแหละแต่ก็อร่อยเหมือนเดิม ก็นั่นแหละเรื่องที่จะเล่าให้ฟังคือถ้าไม่เขียวก็คงไม่มีทางได้ออกจากตู้แล้วก็ไม่มีวาสนาจะได้กินของสดของดีกับเขาหรอก <laughs> ได้กินแต่ของที่มันใกล้จะเน่าอ่ะ <laughs> นั่นแหละเพิ่งจะมีเวลาทำแต่กินแล้วมันก็อร่อยนะ อร่อยเหมือนเดิมแหละ <laughs> โอ้ยตายละ